ค่ะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในการนำเสนอนะคะ การใช้งาน Microsoft Excel สองพันสิบสาม นะคะ ในส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นการนำเสนอการใช้งานแผนภูมิวงกลมนะคะ หรือโดนัทค่ะเราก็ใช้นะคะข้อมูลนะคะ ข้อมูลเดิมที่ต่อจากคลิปที่ที่แล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อเรามีข้อมูลแล้วนะคะ เราก็คลิกตรงตัว Insert นะคะ บนแถบเครื่องมือด้านบนนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะ รูปแบบของแผนภูมิวงกลม โดยรูปแบบของแผนภูมิวงกลมเนี่ยก็จะมีสองแบบนะคะ ทั้งแบบสองมิติแล้วก็สามมิตินะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือแบบโดนัทนะคะ ก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ คล้ายๆ ลักษณะคล้ายของโดนัทนะคะ ค่ะ เมื่อเรานะคะเลือกนะคะ รูปแบบของแผนภูมิได้แล้ว ก็จะขึ้นนะคะ หน้าต่างแบบนี้นะคะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราสามารถนะคะ เปลี่ยนปรับแต่งนะคะ รูปแบบสไตล์ของแผนภูมิ เปลี่ยนสีนะคะ ของแผนภูมิได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอนะคะ การใช้งานแผนภูมิวงกลม หรือแผนภูมิโดนัทไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ